สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้รายการศาสตร์ศึกษานะคะพาคุณผู้ชมมาอยู่ในบรรยากาศของงาน ยู Expo สองพันสิบสอง ค่ะเส้นทางสู่มหาวิทยาลัยเลือกคณะอย่างไรไม่ให้พลาดนะคะในวันนี้ค่ะเรามาอยู่กันที่ไบเทคบางนานะคะซึ่งเป็นสถานที่จัดงานค่ะงานนี้จะมีกันตั้งแต่วันที่ หก เมษายนจนถึง แปด เมษายนนะคะซึ่งในงานวันนี้นะคะก็จะมีการออกร้านจัดกิจกรรมของมหาวิทยาลัยต่างๆมากมายทีเดียวซึ่งในงานนี้นะคะก็จะมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันด้วยนะคะเป็นคำแนะนำจากนักวิชาการต่างๆรวมถึงผู้บริหารมหาวิทยาลัยค่ะจะมาให้คำแนะนำกับน้องๆนะคะว่าต้องมีวิธีการเตรียมตัวอย่างไรในการเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยค่ะก่อนจะไปพูดคุยกันในรายการนะคะให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศในงานนี้กันก่อนค่ะ เป็นไงกันบ้างคะบรรยากาศคึกคักมากเลยทีเดียวนะคะผู้ร่วมงานเยอะทีเดียวโดยเฉพาะน้องๆในระดับมัธยมปลายนะคะซึ่งในช่วงหน้าของรายการค่ะศาสตร์ศึกษาจะเชิญน้องๆเหล่านั้นนะคะมาร่วมพูดคุยกับเราค่ะแสดงความคิดเห็นกันนิดนึงนะคะว่าการจะเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยนั้นมีการเตรียมตัวกันยังไงมีความฝันยังไงคาดหวังยังไงมากกับการมีชีวิตในมหาวิทยาลัยค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าพบกันค่ะ